วิธีทำคลิป slow motion และทำให้ย้อนกลับแบบนี้ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เราไปอัดวิดีโอเทน้ำผึ้งลงอะโวคาโดธรรมดาเลยค่ะ หลังจากนั้นเอาคลิปที่เราถ่ายเข้าไปใน CapCut นะคะ แล้วเราก็ไปใช้คำสั่งแบ่งแยกค่ะ เพื่อที่จะตัดคลิปในส่วนที่เราจะต้องการให้มันย้อนกลับ แล้วไปที่คำสั่งคัดลอกค่ะ เราจะได้ส่วนที่กำลังเทน้ำผึ้งลงอะโวคาโดสองส่วนแบบนี้นะคะ ให้เราแตะไปหนึ่งส่วนที่เราต้องการที่จะให้ย้อนกลับค่ะ แล้วให้เราไปที่คำสั่งย้อนกลับค่ะ ในขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะ หลังจากย้อนกลับเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้คลิปที่น้ำผึ้งย้อนกลับขึ้นมาแบบนี้เลย เสร็จแล้วให้เรามาเพิ่มความเร็วนะคะ ในตอนที่ย้อนกลับ โดยการเข้าไปที่ความเร็วแล้วก็ไปเพิ่มความเร็วตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นเรามาเลือกส่วนที่เราจะต้องการให้สโลนะคะ แม่กบตัดโดยใช้คำสั่งแบ่งแยกนะทั้งสองฝั่งแล้วเลือกในส่วนกลาง แล้วก็ไปลดความเร็วของคลิปค่ะ ก็จะกลายเป็น slow motion นะคะ อันนี้คือปกตินะคะ แล้วอันนี้จะเป็น slow motion ก็จะช้าประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจเมนแล้วก็แชร์ให้แม่กบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ